ตำรวจราชบุรีแถลงการจับกุมคดีอนาจารเด็ก 3 คดี 2 พื้นที่ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ พลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีร่วมกับผู้เกี่ยวข้องแถลงการจับกุมคดีเกี่ยวกับการละเมิดและล่วงเกินกระทำอนาจารต่อเด็กหรือเยาวชนที่อายุไม่เกิน 13 ปีโดยมีการบูรณาการกำลังร่วมกับตำรวจภูธรภาค 7โดยได้ร่วมแถลงผลการจับกุมทั้งหมด 3 คดีในพื้นที่ 2 พื้นที่นะครับคือที่สภ.เมืองราชบุรี 1 คดีเป็นคดีพ่อเลี้ยงกระทำอนาจารลูกเลี้ยงวัย 9 ขวบนะครับจับกุมผู้ต้องหาได้ในวันที่ 13 มกราคม 2565 แต่ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธในชั้นจับกุมและสอบสวนโดยผู้ต้องหานายกังวานซึ่งขอสงวนนามสกุลนะครับอายุ 29 ปีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงได้กระทำอนาจารละเมิดทางเพศเด็กหญิงบีอายุ 9 ขวบซึ่งเป็นลูกเลี้ยงจำนวน 3 ครั้งซึ่งทุกครั้งที่กระทำอนาจารลูกเลี้ยงจะมีการบังคับและข่มขู่ลูกเลี้ยงไม่ให้นำเรื่องไปบอกใครหากบอกจะทำร้ายร่างกายและทำให้อับอายจนแม่ของเด็กนั้นสงสัยในพฤติกรรมของลูกและเค้นถามความจริงทราบว่าลูกถูกพ่อเลี้ยงกระทำอนาจารจึงนำตัวเด็กเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรีส่วนอีก2คดีนั้นเกิดขึ้นที่สภ.บ้านโป่งนะครับคดีที่1คือคดีหนุ่มโรคจิตกระทำอนาจารเด็กชายบีอายุ 8 ขวบนะครับโดยกระทำอนาจารเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวในห้องน้ำโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ ตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมเมื่อปี 2564 นะครับโดยสามารถจับกุมตัวนายศักดิ์สิทธิ์ขอสงวนนามสกุลนะครับอายุ 21 ปี ที่บ้านพักนะครับหมู่ 4 ตำบลลาดบัวขาวพร้อมกับมีการตั้งข้อกล่าวหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการโดยทำให้กลัวหรือประทุษร้ายและหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นพร้อมส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านโป่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับส่วนคดีที่ 2 คือคดีข่มขืนเด็กพม่าวัย 6 ขวบผู้ต้องหาคือนายกระต่ายไม่มีนามสกุลอายุ 56 ปีสัญชาติพม่าสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ที่บ้านเช่าที่ตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมนะครับซึ่งได้ทำการกระทำอนาจารล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัย 6 ขวบทั้งหมด 3 ครั้งจึงควบคุมผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนพร้อมตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ พลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าจากคดี 3 คดีดังกล่าวจะเห็นได้ว่าเป็นปัญหาสังคมที่เป็นภัยอันตรายต่อเด็กและเยาวชนนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เล็งเห็นความสำคัญกับปัญหานี้จึงอยากให้มีการกวดขันและเคร่งครัดในการปราบปรามการกระทำผิดอาญาในลักษณะต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนอย่างจริงจังครับ